สี่ step ยิงแอดบน Facebook ปั้นกำไรหลักล้านครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหา solution นะครับ ทางออกในการยิงแอดโฆษณา Facebook นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เพื่อนๆกำลังรอคอยอยู่ก็เป็นไปได้ครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆจะได้ step ใหม่ๆนะครับ วิธีคิดนะครับในการยิงโฆษณาแบบใหม่ๆ ที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเรียนจากที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้กำไรตั้งแต่ออเดอร์แรกๆที่เรายิงโฆษณาได้ทันที หรือไม่ต้องยิงโฆษณา เราก็ได้กำไรตั้งแต่ไม่ยิงโฆษณาเลยด้วยซ้ำไปนั่นเองครับ ก่อนไปชมคลิปนี้เนาะนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดคอมเมนต์ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในช่องลิขิตประกายสกุลให้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ผมมีนะครับสี่ step นะครับในการยิงแอดบน Facebook นะครับมาฝากเพื่อนๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับสี่ step นี้นะครับผมบอกเลยว่านี่คือผ่านจากประสบการณ์ในการทำออนไลน์ของผมมาแล้ว แล้วก็สอนลูกศิษย์มาแล้วเนี่ยนะครับเป็นแบบหลายพันคนมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะ step ข้อที่หนึ่งครับเพื่อนๆจะต้องก่อนที่เราจะยิงโฆษณาเนี่ยนะครับให้เราคอนลงคอนเทนต์ครับขายแบบไม่ขายลงไปในเพจของเราก่อน ขอย้ำอีกที ผมขอย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ปรับ mindset ให้ตรงกันก่อน คือเราอย่าพึ่งยิงแอดเลยทันที หรือเรายิงขายเลย หรือเราแบบลงโพสต์ขายลงโปรโมชั่นลงอะไรแบบนี้ อย่างเงี้ยลูกค้าเข้ามาในเพจเราเนี่ยลูกค้ามีแต่จะหนีอย่างเดียวมันเหมือนไล่ลูกค้านะฮะเหมือนคุณได้รับใบปลิวโง่ๆอันนึงแล้วคุณก็ขยำทิ้งหรือคุณเอามากางแดดแล้วคุณก็ขยำทิ้งลงถังขยะก็ไม่ต่างอะไรกันกับเพจที่คุณทำแบบห่วยๆแบบนั้นไง นะฮะเพราะนั้นเนี่ย mindset ต้องตรงกันก่อนนะครับคือคุณต้องลงคอนเทนต์ขายแบบไม่ขายนะครับอธิบายคำว่าคอนเทนต์ขีดเส้นใต้คำว่าคอนเทนต์ขายแบบไม่ขายนะครับมันคือคอนเทนต์อะไรนะฮะ มันมีคอนเทนต์เนี่ยหลากหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็น value content นะครับ selling content นะครับคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์คอนเทนต์บันเทิง entertainment บ้าบอคอแตกนะครับมีมีหลากหลายวิธีมากๆที่ทำให้เราลงคอนเทนต์ได้นะครับแต่วิธีหนึ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆทำนะครับไม่ว่าเราจะขายสกินแคร์นะครับขายอาหารเสริมเราจะขายเสื้อผ้าขายแฟชั่นหรือแม้กระทั่งเป็นบริการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเป็นแบบคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราเนี่ยนะครับ ทำคอนเทนต์ลงแบบให้ความรู้ลูกค้าก่อน เพราะการทำคอนเทนต์แบบให้ความรู้ กับลูกค้าก่อนเนี่ยนะครับมันคือการแสดงจุดยืนฟัง keyword ดีๆนะมันคือการแสดงจุดยืนความเป็น expert ในธุรกิจนี้ในตัวคุณ เออมันคือการแบบ เชื่อแม่งคือการดึงศักยภาพและทำให้ลูกค้ามองเห็นว่าคุณแม่งคือ expert เรื่องนี้ความลับของมันคืออะไรรู้ไหมความลับของข้อนี้คือ ลูกค้าเนี่ยเขาจะเห็นเขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับสมมติเพื่อนๆลองจินตนาการตามผมนะครับว่าเราเห็นเพจเพจหนึ่งนะครับเป็นคุณหมอท่านหนึ่งใส่เสื้อ black gown มาหล่อๆแบบผมนะฮะแล้วก็ทำคลิปทำไลฟ์มาให้ความรู้นะครับสมมติเขาเป็นทันตแพทย์นะครับเขาก็มาให้ความรู้นะครับแบบสมมติว่าเป็นสี่ step ในการแบบดูแลรากฟันยังไงให้แข็งแรงอยู่กับเราแบบยืนยาวแบบนี้นะฮะคุณหมอก็ให้ความรู้แบบสนุกสนานผ่านไลฟ์บ้างนะครับผ่านวิดีโอบ้างเราเข้าไปสแกนใน Facebook เนี่ยนะครับก็มีคุณหมอยืนอยู่แบบภาพปกนะครับแล้วก็มีคลินิกคุณหมอมีลูกลูกค้านะมีแบบวิดีโอมีไลฟ์มาให้ความรู้ต่างๆที่เราแบบสามารถเข้าไปดูไปสแกนดูได้นะฮะ คำถามนะผมถามเพื่อนๆว่าถ้าคุณหมอยิงแอดโฆษณาเนี่ยนะครับไปหาลูกค้าหรือแม้กระทั่งเห็นเพื่อนๆที่กำลังนั่งฟังผมอยู่ณเวลานี้เนี่ยผมถามว่าอย่างเงี้ยดูน่าซื้อไหมอย่างเงี้ยดูน่าเชื่อถือไหมครับทุกคน น่าซื้อเนาะน่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเคารพถูกป่ะน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีแต่ตรงกันข้ามนะครับถ้าคุณหมอเลือกที่จะไม่ทำวิธีนี้คุณหมอเลือกที่จะไม่ไม่ลงคอนเทนต์แบบขายแบบไม่ขายเลยนะครับคุณหมอก็ทำรูปโง่ๆอันนึงขึ้นมาทำโปรโมชั่นขึ้นมาว่าเออคุณหมอแบบรับจัดฟันอะไรบ้างราคาถูกที่สุดในตลาด <laughs> อะไรเงี้ยคุณหมอก็ boost โฆษณาไปเลย อะผมพอ boost โฆษณาไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เหมือนใบปลิวโง่ๆอันนึงตามสะพานลอยที่เราเคยได้รับอะเวลาเราไปเดินหน้าไปเดินบิ๊กซีไปเดินโลตัสอะแล้วเราก็แบบขยำไอ้ใบปลิวเนี้ยทิ้งถังขยะ ก็ไม่ต่างกันครับเช่นกันครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะนั่นแปลว่าอะไรครับก่อนที่เราจะยิงโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่เรื่องของแอดโฆษณานะครับแต่สิ่งที่เป็นสำคัญเมนหลักที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะฮะมันคือหน้าร้านของเราครับมันคือคอนเทนต์ที่เราลงไปก่อนคือเราลงไปก่อนครับคือต่อให้ไม่มีคนติดตามหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราลงไปก่อนนะฮะลงไปก่อนแล้วที่เหลือค่อยทำการตลาดดึง traffic ดึงคนเข้ามาอันเนี้ยจะง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆเราเปิดเพจมานะครับเราโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขาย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  มันเป็นการไล่ลูกค้าคือลูกค้ามาปุ๊บเอาไอ้เชี่ยนี่แม่งเป็นเพจขายนี่หว่าเป็นคุณคุณอยากตามเพจขายของเหรอคุณก็ไม่ได้อยากตามเพจขายของอ่ะถูกป่ะ ถูกไหมคุณอยากตามเพจที่แบบรู้สึกว่าเขาเขาให้ประโยชน์คุณเขาให้ความรู้คุณส่วนการทำเพจมันคือการทำธุรกิจอยู่แล้วลูกค้าแม่งรู้อยู่แล้วว่าคุณมาขายของอยู่ดีแต่อย่างน้อยอ่ะให้เขาได้ซื้อกับคนที่เขาไว้ใจได้ป่ะเขาเขาซื้อคนที่เขารู้สึกว่าเขาเลือกเองได้ป่ะไม่ใช่การยัดเยียดตะบี้ตะบันให้กูซื้อกับมึงเข้าใจใช่ป่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์เข้าใจฮะใครเข้าใจตรงนี้ประเด็นนี้พอยแรกครับพิมพ์เข้าใจนี่คือหมุดตัวแรกเลยที่คุณควรจะต้องทำก่อนยิงโฆษณา get ไหมครับอ่านะฮะเคลียร์ไหมได้ไอเดียเนาะได้ไอเดียเนาะนะข้อสองนะครับไปต่อข้อที่สองครับสิ่งที่สองควรจะต้องทำแล้วปรับทันทีนะครับก่อนจะยิงโฆษณานี่คือยังไม่ step ยิงโฆษณาเลยนะครับ step ที่สองนะครับนอกจากลงคอนเทนต์ไว้ละรอปุ๊บนู่นนั่นนี่ต่างๆเนี่ยนะครับเสร็จปุ๊บเราปรับ look ของเราให้ดูน่าซื้อก่อนครับฮะเราเราแบบ นึกออกป่ะเวลาเรามีใครเคยแบบทำงานบ้างครับเราแต่งตัวดูดีเนาะไปทำงานใช่ไหมใส่สูทผูกไทหรือบางทีอ่ะเรามียูนิฟอร์มนะครับร้านนู่นนั่นนี่ต่างๆเราเราแต่งตัวดูดีเนาะแต่เวลาเราอยู่บนออนไลน์ครับหน้าเราอย่างกับผีเฮียหน้าเราแม่งอย่างกับแบบอย่างกับศพอะ get ป่ะนะครับหรือเราแบบแม่งโคตรน่ากลัวเลยบนออนไลน์นะครับคือหน้าร้านออนไลน์มันคือเหมือนหน้าร้านเราเลยครับคือเราต้องทำให้ร้านของเราเนี่ยดูน่าซื้อน่าค้นหาดูใช่ไหมอยากจะเข้าเดินร้านนี้อยากจะแบบหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าไอ้คนนี้เป็นใครวะเออคนนี้เป็นอะไรแล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดกระบวนการเสือกแล้วครับคือจิตวิทยามนุษย์เนี่ยนะ <laughs> จิตวิทยามนุษย์เนี่ยมนุษย์เนี่ยมันชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วครับคือเวลาคุณยิงโฆษณาไปหรือเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมนุษย์มันชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องปกติกดไลค์หรือเปล่าไม่รู้คอมเมนต์หรือเปล่าไม่รู้แต่กูเผือกก่อน นะแต่ถ้าเผือกแล้วเจอร้านที่แม่งใช่ที่แม่งโดนนะครับเอาตัวอย่างเดิมสมมติคุณหมอ คุณหมอทันตแพทย์เมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณหมอทำคอนเทนต์ลงใช่ปะนะคุณหมอก็ปรับลุคให้ตัวเองดูดีอ่ะเอาเสื้อกลาวมาใส่หน่อยหรือคุณหมออาจจะใส่สูทสักหน่อยตัดผมให้มันดูดีแต่งหน้าให้มันดูดีถ้าเป็นคุณหมอผู้หญิงก็แต่งหน้าให้สวยๆหน่อยนะแล้วก็มาเล่า story อะไรต่างๆนะครับในแฟนเพจได้เป็นเป็นเรื่องของความรู้ทีเนี้ยผมจะบอกว่า ภาพอะครับพยายามเรียกว่าถ่ายรูปให้ชัดถ่ายรูปให้สวยลงทุนได้กับเรื่องนี้จะดีมากครับไม่ไม่ควรเอาแบบรูปถ่ายจากโทรศัพท์มือถือโง่ๆนะฮะไม่ควรจะเอาโทรศัพท์ที่มันไม่มีเกรดไม่มีคุณภาพมาถ่ายรูปคุณควรจะต้องมีกล้องที่แม่งแบบชัดในระดับแบบ Full เอช ดี อะครับมาถ่ายรูปที่มันสวย แต่งหน้าบ้างรีทัชบ้างอ่านะฮะตรงเนี้ยจะช่วยปรับลุคให้มันดูน่าซื้อมากขึ้นอ่ะอย่างสมมติถ้าเทียบกันระหว่างสินค้าบนห้างกับสินค้าในท้องตลาดแบบตลาดนัดอะเป็นเราเราสนใจสินค้าตัวไหนมากสุดครับ เอาเอาความเป็นจริงเลยถ้าไม่ถ้าไม่สนเรื่องราคานะ ส่วนใหญ่คนก็สนใจในห้างอะถูกป่ะเพราะอะไรพอลุคมันได้คือสังเกตป่ะเขาแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าของเซลล์อะคือเขาแต่งตัวดูดีมากให้เกียรติคนเข้าไปซื้อมากแต่ตามตลาดนั้นนะมึงอยากจะใส่กางเกงบ็อกเซอร์มาขายมึงก็ขายนึกออกใช่ป่ะมึงอีป้าเนี่ยมึงแบบว่าทอดไก่อยู่มึงก็แบบใส่เสื้อส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นั่นมันคือตามตลาดนัดแต่ถามว่าบนออนไลน์อ่ะในในมุมผู้บริโภคอ่ะผู้บริโภคก็อยากดูอะไรที่มัน ที่มันเจริญหูเจริญตาที่มันปรับลุคมาแล้วให้มันดูเออดูน่าดูอ่ะดูแบบน่าค้นหาดูดูน่าเชื่อถือดูแล้วอยากอยากจะไปต่อกับคุณอ่ะไม่ใช่แบบดูแล้วแม่งไล่ลูกค้าเห็นแล้วแบบโอ้หน้ามึงก็ดำเหลือเกินเออหน้ามึงก็แบบไม่ได้เลยเหลือเกินนึกออกใช่ป่ะนะครับอย่างวันนี้คลิปนี้คุณว่าชัดไหมครับ ชัดไหมไลฟ์สวยไหมครับวิดีโอสวยไหมครับใครคิดว่าสวยพิมพ์มาหน่อยครับว่าสวยงาม สวยไหมสวยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคืออันนี้เป็นเรื่องของการที่เราต้องเวลาเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเราควรต้องเข้าใจในสิ่งที่เราควรจะลงทุนนะครับนี่คือเรื่องที่สองครับ เป็นไงได้เดียวไหมได้เดียวไหมครับข้อที่สามนะครับ step ข้อที่สามนะ step ข้อที่สามเนี่ยเป็น step เรื่องการยิงโฆษณาแล้วนะฮะคือเราต้อง scale ad ระดับหนึ่งคือในช่วงแรกที่เรายิงโฆษณานะครับเราควรจะต้องใส่เงินเข้าไปบ้างนะครับคอนเทนต์ที่เรายิงเนี่ยไม่ใช่ยิงแบบยิงขายของเลยนะครับผมจะบอกความลับเรื่องหนึ่งให้นะคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลา scale ad อ่ะ มันไม่ยิงวิดีโอให้ความรู้เว้ยมันไม่ยิงวิดีโอให้ประโยชน์คนคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์คนเว้ยหรือไลฟ์ที่คุณไลฟ์ไม่ไม่ scale ad พวกนี้เว้ยแต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นสเกลอะไรรู้ปะอยากได้ยอดขายอยากรวยเร็วๆนึกออกปะอันเนี้ยแม่งคือข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดที่สุดเลยคือยิงขายทันทีเพราะการยิงขายทันทีมันได้แค่ยอดขายแล้วมันหมดไปแล้วคุณต้องยิงแบบนี้ไปเรื่อยไปตลอดชีวิตคำถามคือคุณหยุดได้เมื่อไหร่อ่ะผมถามคนที่ฟังอยู่นะครับใครยิง ad มาเกินแบบห้าปีบ้างใครยิง ad มาเกินปีหนึ่งบ้าง คำถามคือคุณหยุดยิงได้ปะ คำตอบคือคุณหยุดยิงไม่ได้ อ่ะถูกปะนี่คือความลับมันความลับมันคือคุณอย่าพยายามไปตกหลุมพราง ad โฆษณา นะคุณจะต้องยิง ad เพื่อขายตัวเองก่อน ยิงขายตัวเองแล้วสินค้ามันจะขายได้เฮ้ยนี่คีนี้แพงอันนี้แพงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการยิง ad ที่ฉลาดนะครับมันจะทำให้ธุรกิจมันเติบโตแบบยั่งยืนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ scale ad เราควรจะต้องสเกลยิง ad แบบ value content ให้คนรู้จักเราติดตามเราเพิ่มเติมสร้างฐานแฟนเพิ่มเติมนู่นนั่นนี่ต่างๆเอาว่ากันไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องที่สาม step ข้อที่สามในการยิง ad ยังไงให้ได้กำไร เพิ่มมากขึ้นใครได้ไอเดียตรงนี้พิมพ์ได้ไอเดียนะฮะใครได้ไอเดียตรงนี้พิมพ์ได้ไอเดียข้อที่สี่ครับ step ข้อที่สี่ข้อสำคัญเลยคือคุณต้องปิดการขายเป็นคือคุณต้องมีสคริปต์นะครับในการที่จะปิดการขายเป็นนะครับหรือว่าไลฟ์ปิดการขายเป็นทำวิดีโอปิดการขายเป็นทำวิดีโอ short สั้นๆหนึ่งนาทีปิดการขายเป็นนะครับมีระบบในการช่วยปิดการขายไม่ว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบแชทบงแชทบอทต่างๆบอทคงบอทแคทพวกเนี้ยจะต้องมีทักษะเรื่องนี้นะครับในการทำอย่างเต็มที่นั่นเองนะฮะนี่คือสี่ step ง่ายๆครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปเริ่มทำนะฮะของตัวเองได้เลยง่ายไหมครับใครคิดว่าแบบทำได้แล้วก็ ง่ายมากๆพิมพ์มาหน่อยครับว่าง่ายนะครับคือคุณต้องมี mindset แบบเฮ้ยง่ายๆฉันเป็นไปได้แต่ถ้าคุณมี mindset ที่มันปิดกั้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับอะไรมันก็จะยากไปทั้งหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสี่ step ที่เพื่อนๆสามารถเริ่มทำได้ทันทีผมสรุปให้สั้นๆเนาะนะครับเพื่อนๆนะฮะข้อที่หนึ่งครับคือเราลงคอนเทนต์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะยิงโฆษณาขายใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่สองนะครับปรับ look ให้ดูน่าเชื่อถือให้ดูน่าซื้อซะก่อนแล้วกันนะครับสามคือยิงแอดหน่อยนะฮะสเกลยิงแอดนะครับวิดีโอให้ประโยชน์คนสักนิดหนึ่งนะครับสี่นะครับคือ skill นะครับในการปิดการขายที่ทำให้คุณขายของได้ดีมากขึ้นและมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะ ใครที่อยากจะไปต่อนะครับแล้วก็อยากจะมาเรียนแบบ private coaching นะครับเรียนแบบส่วนตัวกับผมนะครับอันนี้เราจะเรียนกันผ่านโปรแกรม Zoom นะครับโปรแกรม Zoom แบบหนึ่งวันนะครับเต็มๆเลยเรียนทั้งหมดห้าชั่วโมงแบบเต็มๆนะครับเรื่องการยิงโฆษณาเรื่องการสร้างนะครับแฟนเพจให้เรายิงโฆษณาแล้วได้กำไรสูงที่สุดนะครับหรือแทบไม่ต้องใช้แอดโฆษณาเลยนะครับผมจะสอนเรื่องการทำไลฟ์ด้วยนะครับการทำวิดีโอด้วยและการ scale ad ยังไงให้ได้ต้นทุนต่ำที่สุดนะครับเพราะผมเชี่ยวชาญนะครับเรื่องนี้แบบมากๆนะครับใครสนใจบ้างครับใครสนใจพิมพ์มาว่าสนใจนะครับใครที่สนใจนะครับผมมีเปิดนะครับช่วงนี้นะครับมีราคาเต็มนะครับอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครเจอคลิปนี้นะครับเจอไลฟ์นี้เนี่ยนะครับราคาพิเศษครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดใครบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับแถมคอร์สออนไลน์นะครับ Facebook Ad ศูนย์ถึงร้อยระเบิดยอดขายนะครับด้วยนะฮะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทฟรีไปทันทีเลยอันนี้คือฟรีบวกกำไรแน่นอนนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูเนาะนะครับถ้าเกิดเราสินค้าเราเนี่ยนะครับราคาสัก หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเราขายได้ ยี่สิบ คนเนี่ยเราคืนค่าคอร์สคืนกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเราสินค้าเราราคาห้าร้อยบาทนะครับเราขายได้นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเราคืนกำไรแล้วที่เหลือคือเราสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตเอาไปสเกลยอดขายได้เป็นเดือนละเป็นแสนเดือนละเป็นหลักล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ครับไม่เคยแพงครับแต่ความไม่รู้เนี่ยมักแพงเสมออย่างแน่นอนครับใครที่สนใจนะครับสามารถสมัครได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ @likhit นะครับตรงนี้เท่านั้นเนาะนะครับ @likhit ตรงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับความรู้ครับไม่เคยแพงครับแต่ความไม่รู้ที่เราไปลองผิดลองถูกเองเนี่ยมันแพงกว่ามากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าบน Facebook แล้วก็ TikTok นั่นเองครับวันนี้ผมลิขิตประกายสกุลฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันโอกาสหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ